สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 84 ค่ะ นะคะ คุณลูกค้าอย่าลืม ทักแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ID Line เกษร-19 ค่ะ นะคะ คุณลูกค้า เบอร์โทรสอบถาม 0846884079 ค่ะ Facebook เกษร ม่วงมั่งมีค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้า EP ที่ 84 ค่ะ วันนี้นะคะ เราเสนอนะคะ เหรียญที่ 1 จะเป็นรูปหล่อ หลวง นะคะ รูปหล่อ จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด กุดกิ่งค่ะ นะคะ ขนาดคล้องคอได้เลยนะคะ คุณลูกค้า หลวงปู่ทวดค่ะ นะคะ นี่ค่ะ 200 บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า เหรียญที่ 2 จะเป็น หลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 57 ค่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็น หนุมานนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะ คุณลูกค้า 200 บาทพร้อมส่งค่ะ นะคะ จะมีกล่องให้นะคะ นี่ค่ะ เหรียญที่ 2 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญที่ 3 จะเป็น เหรียญ นะคะ หลวงปู่มุกดา นะคะ หลวงปู่มุกดาครบรอบ 100 ปี ปี 2536 ค่ะ นี่นะคะ นะคะ เหรียญ นะคะ เหรียญหลวงพ่อ นะคะ 2536 200 บาทพร้อมส่งค่ะ จะเหรียญที่ 4 เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เนื้อผงโรยตะไบ ใบพัดเรือปี 660 ค่ะ นิยมกันมากนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้รุ่นแรกนะคะ จองกันนะคะ เนี่ยค่ะ ปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะคะ เนี่ยนะคะ 660 เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญที่ 5 เป็นหลวงพ่อเงิน นะคะ หลวงพ่อเงินก้น อุดกิ่ง ตอกโคดนะคะ นะคะ 15 นะคะ หลวงพ่อเงิน เลี่ยมคล้องคอได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสวยนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ 200 บาทพร้อมส่งนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจอย่าลืม EP ที่ 84 นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ